ช่วงสุดท้ายของรายการหมอความมหาชนค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติคุณแพรรี่อยู่กับเราทั้งรายการเลยค่ะ
ถูกและ
ยินดีมากค่ะ
ประเด็น
ที่สิ่งหนึ่งที่ฝากเนี่ยหนึ่งเราตั้งประเด็นสุดท้ายในวันนี้สำคัญมากน้องแพรรี่ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือบอกว่าแพรรี่ฝากข้อคิดให้สำนักพุทธได้ทราบว่าท่านตื่นหรือยัง
ยังไงคะ
จริงๆจริงๆแล้วมันจะต้องตื่นแล้วมีเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยมันต้องตื่นแล้วอะอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
คือถ้าแบบไม่อยากให้หนูออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับคณะสงฆ์อ่ะ
เออ อ่ะ
หนูว่าองค์กรที่มีหน้าที่โดยตรงที่ต้องทำงาน
เออ
ก็คือสำนักงานพุทธหนู
อืม
ถูก
ว่าท่านออกมาทำงานแล้วคน
อืม
ถูก
แบบหนูก็ไม่ต้องพูดหนูก็ไม่ได้อยากพูดอยากเปลืองตัวอะไรให้คนมาด่าหนูอะไรหนู
อืม
อ่า
ถ้าหนูเห็นว่าองค์กรทางศาสนาเข้มแข็งแล้วก็ทำงานแบบเพื่อพระศาสนาจริงๆเนี่ย
อืม
อืม
คนแบบหนูก็ไม่จำเป็นต้องพูดแหละ
ค่ะแต่คนแบบหนูเนี่ยได้ข่าววงในว่ามีคนส่งข้อมูลพระสงฆ์นอกรีตมาให้หนูเยอะเหมือน
อืม
เยอะเยอะ
กันนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะแต่ถ้าไม่แบบหนูก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเอาเขามาเสียหนูก็ต้องกรองเหมือนกัน
ถูก
บางเรื่องหนูก็ใช้วิธีการแบบที่พี่สงกรานต์ท่านแนะนำ
ทีม งาน
ค่ะ
แหละว่าเราก็ตั้งคำถามว่าจริงเท็จอย่างไรโดย
อ่า
อืม
เฉพาะเป็นพระก็ควรออกมาชี้แจงเวลามีอธิกรณ์เกิดขึ้นมีคนกล่าวหาท่านอย่างเงี้ย
เออ
ท่านผิดถูกจริงอย่างไรท่านต้องชี้แจงเพื่อความบริสุทธิ์ในตัวท่านค่ะ
อืมอืม
แต่หนูไม่กล่าวหาใครเพราะหนู
ใช่
ไม่ใช่ศาล
นี่เก๋าก็รุ่นเก๋าประเรียนเก้าอ่ะหนึ่งคือเดี๋ยวนี้สัมภาษณ์มีเชิงสบายอยู่แล้วให้ตรวจสอบไปร้องที่มันยากก็ให้ตรวจสอบไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยู่ๆเดินไปปุ๊บไปฟันฉับสวนหงายเก่งสิเดี๋ยวดูว่าเร็วๆเนี้ยคนที่ไปกล่าวหาเขาอ่ะและที่สำคัญคืออยากฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเลยนะครับท่านต้องกำชับกำชาสำนักพุทธทุกจังหวัดถ้ามีคดีเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์ใครร้องมาก็ต้องว่าไปตามกระบวนการถ้าผิดทางอาญาหนึ่งถ้ามีเรื่องของการเสพเมถุนท่านก็ต้องฟันฉับไปอย่าออมแอมออมแอมหรือปกปิดถูกไหม
อืม ค่ะ
ถูกค่ะ
เพราะที่ผ่านมาปกปิดเยอะเหมือนกันนะน้องออน
อืม
แม่ปกปิดเยอะจริงๆนะบางทีเราเข้าใจนะการเสพเมถุนปุ๊บมันขาดจากความเป็นพระทันที
ค่ะ
มันขาดเลยนะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่มันต้องออมแอมออมแอมแอมมันจะมีเรื่องมีราวไง
ค่ะ
งั้นกองทุนอะไรต่างๆจะไม่เกิดหรอกแต่กองทุนที่เราชื่นชมคือน้องเปียกทนายอัญชัยเนี่ยเรียนรุ่นน้องแต่เขาเก่ง
อา ค่ะ พี่อนันต์ชัย
แล้วเขา ถูกต้องปะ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 เลยตอนแรกเริ่มแรกเข้าใจว่า
อืม ค่ะ
น้องทนายที่มากล่าวของน้องแพรรี่เนี่ยเป็นทีมงานปรากฏว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อวันนั้นโดนฉะในรายการแล้วด้วยความเกรงใจน้องเขาไม่รู้ได้เพิ่งรู้ตอนหลัง
อา
นึกว่าเป็นทีมงานของน้องทนายอนันตชัย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อนันต์ชัยพี่อนันต์ชัยไม่รับรู้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย ไม่เกี่ยวข้องเลยท่านผู้ชมเลยนะไม่เกี่ยวข้องกับน้องทนายอนันต์ชัยเลยนะครับ
ค่ะ คืออยู่ดีๆเอาจริงๆนะต้องบอกว่าน้องแพรรี่งานเข้าอ่ะอยู่ดีๆก็นอนอยู่ดีๆอยู่ดีมีคนมาด่าอย่างเงี้ย
แต่ขอโทษนะ
ใช่ไหมล่ะค่ะ
คนไทยเขาชื่นชมนะ
อา
มันต้องนี่แหละกล้าติกล้าชมกล้าติเพื่อก่อให้มันดีขึ้นไง
ค่ะ
ถูกไหม
อืมอืม
ส่วนของน้องที่ไปกล่าวหาตอนนี้เชื่อเลยจน เครียดแน่น้องก็เครียดแน่ๆเลยเครียดแน่ๆ
สอบมัญญาตมันจะมีโทษที่ไล่เรียงกันไปประมาณ 3-4 ขั้นตอนป่ะคะเห็นเมื่อวานนี้
อีกการยาวไกล
อ๋อเหรอส่วนใหญ่เขาใช้เวลาตรวจสอบนานไหมคะ
ยาวไกลยาวไกล นานฮะมันขึ้นอยู่กับกระบวนการหนึ่งหลายๆขั้นตอนเราเข้าใจนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีทนายคนเดียวที่ถูกร้องอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาก็เป็นกระบวนการเยอะ
อ๋อคือต้องพิจารณาเป็นรายบุคคล
ถูก
รายบุคคลไป ถึงแม้ว่ามันจะหลักฐานชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เป็นคดีสดๆใหม่
มันก็ต้องดูว่าไอ้คำกล่าวหาคำกล่าวไอ้ที่ว่ามีการกล่าวหาว่าผิดมรรยาทนั้นนะ
ๆค่ะ
มันเข้าองค์ประกอบหรือไม่อาจจะเป็นการว่ากล่าวไหมแล้วรีบมาพูดคุยทำความชี้แจงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องชี้แจงเหมือนกับเวลาเราฟ้องเป็นคดีแพ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยฝ่ายจำเลยก็ต้องยื่นคำให้การ
คือให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
กรณีเหมือนกันถูก แต่เชื่อว่ากระบวนการของที่มีการแจ้งความของคุณแพรรี่เนี่ยของคุณแพรรี่น่าจะไปไวกว่า เยอะครับไวกว่าเยอะ
เพราะว่าหลายคนอยากรู้
เพราะตำรวจเขาอยากส่งสำนวนแล้ว
เห็นว่าจะมีการว่ากล่าวตักเตือนใช่ไหมคะ แล้วก็ภาคทัณฑ์พักใบอนุญาตสูงสุดเนี่ยไม่เกิน
อืม อืม
3 ปีแต่ว่าข้อ
ครับ
4 เหมือนหนักสุดลบชื่อออกจากสารระบบทนายความตามพรบทนายความเลยนะคะ ปี 2528
ครับ เขาจะมีเรื่องของพรบทนายความปี 2528 อยู่แล้วมีข้อบังคับมัญญาทนายความปี 2529 เรื่องว่าใครกระทำความผิดตามที่มีการกล่าวหา
ค่ะ
1ทนายความด้วยการ2พนักงานอัยการ3ศาลหรือผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวของคุณแพรรี่ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียแล้วก็ผู้ได้รับความเสียหายเลยร้องให้ตรวจสอบไงแบบมีเชิงไง
ค่ะ
มีเชิงไงดูแล้ว นั่งยิ้ม
เอาคุยกับแพรรี่หน่อย เพราะว่าคุณแพรรี่อุตส่าห์มานะคะคือตอนนี้
ขอบคุณมากฮะขอบคุณจริงๆเลย
ค่ะค่ะยินดียินดีมากๆจริงๆค่ะยินดียินดีหนูชอบได้แง่มุมความรู้ในทางกฎหมายเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆอยากคุยนานๆเลยเนี่ย
พวกเราก็อยากได้ความรู้จากคุณแพรรี่เหมือนกันเนาะ
หนึ่ง
ค่ะ
ถูกเรื่องของธรรมะนี่ต้องให้น้องเขาเลย
แต่ว่าการที่เราออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการไลฟ์สื่อสารกับคนในโลกออนไลน์แบบนี้
ค่ะค่ะ
คุณแพรรี่ก็จะเห็นว่าทุกวันนี้มันก็จะมีภัยสังคมทางโลกออนไลน์เยอะแยะ มีวิธียังไงมะ เตือนหน่อยเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยรักคุณแพรรี่นะ
จริงจริงหนูพูดเยอะหนูพูดเยอะโดยเฉพาะเรื่องการแบบก็คือคนไทยส่วนใหญ่
อยากจะให้เป็นต้นแบบหน่อย
จะมีโรคอย่างหนึ่งเหมือนกันหมดแหละเราเห็นอะไรแล้วเราก็ความรู้สึกอยากได้ฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นเหยื่อของโฆษณาของการตลาดอะไรอย่างหนูก็จะเตือนในไลฟ์สดบ่อยๆเวลา
อืม อืม
ค่ะ
มีคนแบบแล้วหนูอย่างหนูก็โดนเองอย่างเงี้ยมีคนเอาชื่อหนูไปแอบอ้างแจกกล่องสุ่มบ้าง
อืม อ่ะ
ให้โชคบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ่ะ
ค่ะค่ะ
หรือปลอมเลขบัญชีเพื่อให้คนโอนอะไรแบบเงี้ยบ้างหนูจะโดนแบบหนูก็จะเตือนว่ามันไม่มีใครให้อะไรเราง่ายๆนะอย่าหลงเป็นเหยื่ออย่าหลงกล
โอ้โห อืม
อย่าโอนเงินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยให้เช็คข้อมูลดีๆก่อนเวลาจะทำธุรกรรมทางการเงินอะไรหนูจะเตือนบ่อยมากเพราะหนูเห็นว่าทุกวันนี้คนโดนหลอกเยอะ
อืม อืม
โดนหลอกไม่ว่าอีกเรื่องหนึ่งในโลกออนไลน์มากที่สุดการด่าทอกันค่ะบาง
ค่ะ
อืม
คนเนี่ยเหมือนแบบเป็นข่าวปุ๊บ
อ่ะ
ค่ะ
ล้มปุ๊บ
โอ้โห
เหยียบซ้ำ
อ่า
ด่าแรงๆแบบเนี้ย
เยอะ หนูก็โดนมาเหมือนกันหนูคิดว่าสังคมเรามันไม่ควรเป็นสังคมที่มานั่งพิพากษากันเนาะหนูชอบที่ท่านพี่นายสงกรานต์บอกว่าเราไม่ใช่ผู้พิพากษาเราไม่ต้องไปนั่งพิพากษาใครหรอกก็คือ
อืมอืมอืมใช่ ถูก ไปตัดสินเขาทำไมอ่ะ
ค่ะ
บางคนอย่างหนูก็เคยโดนสมัยก่อนหนูทำอะไร ผิดนิดนึงเนี่ยคนก็แบบกระหน่ำแบบ summer sale เลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนูอยากให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการให้โอกาสถ้าคนเขาทำผิดแล้วมันไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรงหรือเขาเพิ่งกระทำความผิดเนี่ยหนูคิดว่าเราควรให้พื้นที่เขาอย่าถึงกับขนาดว่าต้องเอาเขาแบบให้จมธรณีไปเลยหนูคิดว่าแบบนี้
อืม
มันก็เป็นเหมือนว่าบ้านเมืองเราเป็นศาลเตี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
วางแผนชีวิตยังไงต่อจากนี้คะ ตอนนี้ดูมีความสุขกับชีวิตแล้ว
เออ
มีความสุขมากๆหนูไม่ได้คิดอะไรไกลเลยหนูบอกหนูอยากเป็นอะไรหนูอยากเป็นแม่ค้ามีคนถามหนูว่าเมื่อกี้หนูให้สัมภาษณ์กับนี่แหละเนชั่นนี่แหละก็ถามว่ามีอยากจะลงเล่นการเมืองไหมมีคนทาบทามมานู่นหนูบอกไม่เอาหนูขอเป็นแม่ค้าพอหนูมีความสุขแค่นี้
เนาะ เออ ค่ะ อา
เจ้า
แต่ว่ารับบรรยายรับสอนอะไรอย่างงี้ไหมคะด้วยความ
มีค่ะ
รับ
รู้
ทุกวันนี้ก็ยัง
เชิญ
ระดับปริญญาอืม
รับเชิญอยู่เคยไปมหาลัยล่าสุด <laughs> เด็กมาเชิญไปหนูก็ไปค่ะ
นี่
ค่ะ
ยังทำงานพวกนี้อยู่
น้องออรู้ไหมเก่งนะเป็นเจ้าแม่ทุเรียนเลยนะที่จันทบุรีที่ท่าใหม่
อา
ได้ข่าวเยอะมาก
หมดแล้วใช่ไหมตอนนี้หน้าทุเรียนหมดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ขายน้ำพริกค่ะอุดหนุนน้ำพริกหนูได้นะคะ
น้ำพริก
อาเดี๋ยวคืนนี้เจอกันคืนนี้เจอกัน
หนู tie-in นิดนึง tie-in นิดนึง
แต่อีกนิดนึง
<laughs> ค่ะ
จะไปพูดถึงไม่ได้คู่หูทิศสมปองไปไหนได้คิดถึงเหมือนกันเนี่ย
พี่ปองยังอยู่ดีนะคะพี่ปองยังอยู่ดีแต่ว่าเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาเขาก็
เป็นไงบ้างอยู่ดีมั้ย ทิศสมปอง
ค่ะ
มีทำธุรกิจเหมือนกันมีขาย
อืม
กาแฟค่ะก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยว นี้หล่อมากเลยนะโอ้โห
รอหุ่นดีค่ะอยากหุ่นดีแบบพี่ปองก็ไปทานกาแฟพี่ปอง
<laughs> นี่ไงวิญญาณ
<laughs> อยากปาก
น่ารัก
อยากปากแซบแบบดิฉันก็ทานน้ำพริกดิฉันเลยเลย
นี
อาชอบเลย่ชอบเลย
ชัดเลยชัดเลยชัดเลย
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณจริงๆให้กำลัง
นี่แหละ ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณ
ใจนะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
คะใ
มากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ห้กำลังใจกับสิ่ง
ดีใจฮะ
ขอบพระคุณทุกคนค่ะ
ที่เจออยู่
คราวนี้รู้ธงแล้วมันเป็นยังไงแนวโน้ม
ค่ะ <laughs> อันนี้พี่ก็ฟันเดี๋ยวก่อนจัดรายการนี้เราจะไม่มีหมายมาใช่ไหม
สบายใจสบายแนวโน้มแนวโน้ม ไม่มีไม่เป็นแนวโน้มไม่เกี่ยว
โอ
ตอน
คือ
เคค่ะ
นี้หมายจะเต็มหน้าบ้านแล้วนะ
ความเห็น ความเห็นความเห็นไปดูพิธีของตำรวจ
เหรอคะ อืม ค่ะ
ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรมีมติคณะสงฆ์หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอดูต่อไป
ขออนุญาตพาดพิงรายชื่อแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นข่าวคราวอยู่แล้วนะคะขอมาพูดกันแล้วกันนะคะ
ครับ อธิบายแล้วกันถ้าเขาไม่สบายใจชี้แจงมายินดีมานั่งคุยนี่ก็ได้
อธิบาย ใช่อยากจะให้ชี้แจงอยากจะเรียนเชิญด้วยนะคะตอนนี้ทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์กันอยู่ถือว่าเป็นความขัดแย้งกัน
ถูกถูก
แล้วก็เปิดเวทีคุณแพรรี่เท่านั้นเองเพราะให้เกียรติมา
แต่ถ้าเขามา ต้องมาเจอด้วยตัวเอง
ยินดีเลยค่ะยินดีพี่นั่งตรงนี้พร้อม
โอเคไหมน้อง
ได้ค่ะได้ดีค่ะ
เสมอ พร้อมเสมอสำหรับทุกคนที่เราพาดพิงไปในรายการต้องขออภัยด้วยนะคะครบถ้วนวันนี้ขอบพระคุณคุณแพรรี่อีกครั้งหนึ่งค่
ครบเซต ครบเซต ครับผมยินดีฮะ
ขอบคุณค่ะขอ
ขอบคุณมากครับ
ะ
บคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หมดเวลาของหมอความมหาชนแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ